พี่น้องมากินบักแตงโม แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆ รสหวาน ใครรับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตหรามาใหม่ เปิดดูข้างในเนื้อแดงใจวาย วันนี้มาขายราคาไม่แพง <laughs> เอาไหมชิมไหมพี่จ๋า เอาไหมชิมไหมพี่จ๋า แตงโมจินตหราเปลือกบางเนื้อแดง โอ้ย แตงโมอันนี้กรอบกรอบพี่น้อง ว่ามันสิกินได้ฮอดเปลือก อันลูกบ้านนี่ ลูกผัวบ้านนี่ กินบักแตงโม คันมีเม็ดนี่บ่กินเด้ ต้องแกะเม็ดแกะหยังออกพุ้นเด้ บัดแม่นี่นะ กินฮอดในมัน กินฮอดเม็ดมันพุ้น <laughs> ย้านบ่ได้กิน เนาะ หิมะมากินบักแตงโม โอ้ย แดดร้อนหลายพี่น้อง กินบักแตงโมแบบประหยัด แบบคนจน ต้องกินแบบติดๆ เปลือก ต้องกินแบบติดๆ เปลือกเด้อพี่น้อง นี่ นี่ หิมะมากินนำกัน มาแกะเม็ดมันบัดเช่นนี้ อันสุขของเมืองคนก็คือได้กินของที่มันแซ่บ ของที่เฮามักเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ สุขของเมืองคนนี่เด้อ ได้กินของแซ่บของอันนี้แหละสุข มันสุขง่ายที่สุด ต้องแกะอันนี้ออก เพราะว่ามันแกะยากหลายก็ คันเมื่อยหลายก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเด้ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน อาแต่อันเม็ดมันออกก็พอ อันลูกบ้านนี่บ่ อันลูกผัวบ้านนี่บ่กินแตงโมมีเม็ดนะเห็นนะ คันมันมีเม็ดก็ว่าแมงลูกไส้ว่าซั่น บ่กินจ่อย อันบ่กินจ่อยเด้ เออ คันมีเม็ดนี่ คนญี่ปุ่นนี่สิเป็นจั่งซี้เด้พี่น้อง บักองุ่นคือกัน แต่ว่ามันมีชายมัสกัดล่ะซุมื้อนี้ อันบักองุ่นสมัยตะกี้มันมีเม็ดเนาะ อันคนญี่ปุ่นก็สิ อันคายเม็ดคายเปลือกออกพร้อมเด้พี่น้อง คายเปลือกออกพร้อม เปลือก เอ้า มันเจ้าคือบ่กินเปลือกมัน บ่ มันสิติดคอว่าซั่น <laughs> มันสิติดคอว่าซั่น ก็คายเปลือกมัน บักส้มคือกันเด้พี่น้อง บักส้มเขียวหวานน่ะนะ ส้มญี่ปุ่นก็คล้ายๆ กันหั่นล่ะ อันกินบักส้มแล้วก็กิน ดูดกินแต่อันนั้นมันแหม ดูดกินแต่อันน้ำมัน แล้วก็คายถุงออก เอ้า คือบ่กิน คือบ่กินไปโลด บ่ มันสิติดคอว่าซั่น อันโดยเฉพาะอันแม่ย่าเด้อ แม่ย่านี่ โอ้ย คายออกเบิดกองจึมกึมอยู่ เอ้า หมู่เจ้าก็คือบ่กินเข้าไปโลด มันก็สิได้เป็น มันมีสารอาหารอยู่เด้ บอกเขาเจ้าอยู่ มันมีสารอาหารแล้วมันก็เฮ็ดให้การขับถ่าย ขับถ่ายง่ายจั่งซี้นะ แล้วมันก็ช่วยทำความสะอาดภายในลำไส้เฮานำจั่งซี้นะพี่น้อง คนญี่ปุ่นเป็นจั่งซั้น ให้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดอีกหน่อยหนึ่ง พี่น้องแดดร้อนๆ หน้าร้อนนี่เนาะ ได้กินบักแตงโมนี่ก็ โอ้ย สุขของเมืองคน คิดพ้อสมัยตอนเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ สิมีรถบักแตงโมมาขาย มาขายบักแตงโม สามหน่วย มันสามหน่วย 100 บ่ สามหน่วย 10 บาท เอ๊ะ เท่าใด จำบ่ได้ละ สามหน่วย ห้าหน่วย 100 หรือเท่าใดเนี่ย จำบ่ได้แล้ว โอ้ย แล่นลัด แล่นลัด แล่นนั่นอยู่ โบกมือ อยากกินบักแตงโมหลาย บัดนี้กินยามกลางคืนก็กินแล้วก็เยี่ยวใส่บ่อนแหม <laughs> เป็นเด็กน้อยใช่ พ่อแม่ห้ามก็บ่ฟัง เด็กน้อย พอใหญ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังซี้นะ แต่ว่าคันได้กินบักแตงโมแล้วมันสุดยอดเด้ มันสุดยอดเด้พี่น้อง สุดยอดว่า โอ้ย เราได้กินบักแตงโม สมัยตะกี้เนาะ ไปเลี้ยงงัวกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มันมีสวนเขาเจ้าปลูกบักแตงโม ก็ไปเอาบักแตงโมนำเขาเจ้ามากินนะ โอ้ย ดีใจหลาย บางทีเขาเจ้าก็ให้มา กินบักแตงโมแหมพี่น้อง โอ้ย แซ่บหลาย บัดยามหน้าหนาวก็เอาเนี่ย กินบักแตงโมแล้ว แล้วก็เอาเปลือกบักแตงโมนี่ไป ขามันแตกอะ ขามัน อากาศมันแห้งเนาะ เอาเปลือกบักแตงโมนี่ไปถู ถู ถูนำขานำหยังซี้แหม เนาะ เอาบัดทีนี้ก็ขูดกินเด้อพี่น้อง คนมักบักแตงโมนี่บ่ยอมทิ้ง ขูดกิน เพราะบักแตงโมเนี่ย ผิวบางๆ เปลือกบางๆ เนี่ย มันสิกรอบ มันสิบ่แข็ง มันบ่คือบักแตงโมผิวคล้ำๆ เด้ บักแตงโมออกสีเขียวๆ คล้ำๆ น่ะ อันนั้นน่ะ เปลือกมันจะแข็ง อันเนี้ย ขูดกินได้ บักแตงโมอันนี้พ่อลุงเพิ่นปลูกแบบเป็นแตงโมปลอดสารพิษพี่น้อง โอ้ย กินบ่ต้องคิดบ่ต้องหยังเลย ไม่ต้องกลัว บ่ต้องอิหยังทั้งนั้นเลย บักแตงโมปลูกเองจั่งซี้แหม บ่ต้องย้านบักแตงโมยา คือจั่งสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ แตงโมกินแล้วถ่ายอิหยังจั่งซี้นะ มันฉีดยาหลายๆ จั่งซี้นะ อันนี้ปลูกกินเองค่ะ ถ้าไปซื้อกินมันแพงนะพี่น้อง โอ้ย บ่มีปัญญาซื้อกินดอก มีปัญญาอยู่ แต่ว่าเก็บเงินไปแต่ใช้อย่างอื่นจั่งซี้ <laughs> อ้าว บัดทีนี้กะสิมากินอ้างหมู่เด้อบัดทีนี้ นี่มากินบักแตงโม แซ่บ กินแล้วก็อยู่ดีมีแฮง กินแล้วก็เซามีแฮงแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อ เอากินเพื่อทุกคนนะพี่น้องเนาะ แซ่บ กินแล้วอยู่ดีมีแฮง แข็งแรงปลอดภัยทุกคนค่ะ กินก่อน